สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ ค่ะ วันนี้กุ้งจะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษนะคะ แต่วันนี้ไม่ค่อยสะดวกที่จะถ่ายเต็มตัวนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูแต่ไพ่เนาะ พอดีว่าเพิ่งหายไข้นะคะ โอเค ถ้ายังไงฝากกด like กดแชร์นะคะ กด subscribe แทนค่าครูให้กุ้งด้วยนะคะ เรามาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ ด้วยไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ Tarot นะคะ นะคะ ขอให้ไพ่นะคะ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ช่วยทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ด้วยนะคะ โอเค ยังไงดี ค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ นะ ในเดือนนี้นะคะ ดูโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ นะคะ แปดไม้นะคะ มันมีความก้าวหน้า ความเข้าที่เข้าทางนะคะ ในเรื่องของการงาน เขาเรียกว่าตัวงานมันดูดีนะคะ ดูสำเร็จ ดูก้าวหน้า แต่ว่า อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของคนเนาะ ห้าไม้ โอเค แสงมันจะเข้านิดนึงเนาะ จะมองไม่เห็นบางไพ่นะคะ อันนี้เป็น The Hermit เนาะ โอเค เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ สำหรับชาวราศีเมษค่ะ การงานสำหรับชาวราศีเมษเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่า มันจะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาในเรื่องของการงานเนาะ นะคะ เนาะ แปดไม้นะ สามไม้นะคะ เขาเรียกว่า เรื่องของตัวงานมันดูดีดูโดดเด่นนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของคนของคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดนะ ดูสิ โซ่พันสมองล็อกกุญแจเลยนะคะ รู้สึกเครียดรู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ว่ามันจะได้รับการแก้ไข เนาะ ได้รับการปรับความเข้าใจกันนั่นเอง นะคะ ความเครียดที่มันเข้ามาเนาะ มันจะได้รับการแก้ไขการปรับความเข้าใจให้มันดีขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าคุณจะได้รับความเป็นธรรมนั่นเอง ใครที่ไม่โอเคนะคะ ในเรื่องของคนเนาะ คนที่ไม่ให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ ห้าไม้เนาะ ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ เอาปัญหาให้คุณวิตกกังวลเครียดนะคะ เนาะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่ามันยังมีคนที่คอยช่วย คอยช่วยคอยสนับสนุนคุณอยู่นั่นแหละ แถมขึ้นไพ่นี้มาด้วยเนาะ ยังไงคุณก็จะได้รับความเป็นธรรมนั่นเอง ใครที่ไม่โอเคทำไม่ดีเขาก็จะต้องรับผลการกระทำนะ ถ้าเราทำดีทำถูกแล้วยังไงนะคะ ก็จะได้รับการแก้ไขให้มันดีขึ้น ปีนี้งานมันดุลมีปัญหาเรื่องของคนเนาะ อย่างที่บอกมันคือเรื่องของคน เรื่องของงานก็เหนื่อยนะคะ Chariot เนาะ ดูเหนื่อย ไพ่นักรบนะคะ ยังไงก็ดูเหนื่อยดูหนักแต่สำเร็จนะคะ ยังไงก็ก้าวหน้าแหละดี แต่ขอให้อดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้เนาะ Chariot จะเหนื่อยหน่อยในปีนี้นะคะ เขาเรียกว่าขอให้คุณเนาะ ไพ่พระนะ อาจจะหมายถึงให้คุณแบบ ใช้สตินะคะเยอะๆ ให้อภัยอย่างนั้นก็ได้ ปล่อยวางนะคะ ในเรื่องของคนที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณน่ะ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลของการกระทำเขานั่นเองนั่นแหละนะคะ มี เดวิลด้วยนะคะ คนที่ไม่ค่อยโอเค คนที่ทำอะไรลับหลังนะคะ คุณเนาะ สุดท้ายเขาจะได้รับบทลงโทษ ได้รับความเป็นธรรม อีกมีนิ่งนึงให้คุณรู้จักพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์เนาะ จัดการไม่ได้วิตกกังวล ปัญหาเรื่องคนพลิกแพลงนะคะ พลิกแพลงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส กลับมาทบทวนและไตร่ตรองให้ดีว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะคะ ควรจะแก้ไขยังไงเนาะนะคะ มันแก้ไขได้นะคะ ไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลจนเกินเหตุ มันแก้ไขได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน โอเค เรามาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินสำหรับชาวราศีเมษนะคะในเดือนนี้ การเงินเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่ากิเลสเยอะจริงๆเนาะ เขาเรียกว่ามันอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้ไปหมดเลย อารมณ์มันเหนือเหตุผลเนาะคะ เนาะ เดวิลมันหมายถึงการยึดติดกับพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะ ความอยากได้อยากมีอารมณ์มันเหนือเหตุผล อยากได้อยากมีปุ๊บซื้อใช้เงินอย่างนั้นเลยนะคะ ยังไงขอให้คุณหยุดคิดและไตร่ตรองก่อนที่จะทำที่จะใช้ที่จะซื้ออะไรก็ตามเนาะ เพราะก็เขาเรียกว่ามัน เดี๋ยวมันจะทำให้คุณติดขัดหรือว่าไม่ราบรื่นนั่นเองนะคะเนาะขอให้คิดก่อนที่จะใช้เงินนะคะแล้วก็ มันหมายความว่าก่อนที่คุณจะไปลงทุนทำอะไรนะเนาะเห็นไหมว่าดาบล้อมคุณเต็มไปหมดเลยเนาะสี่ดาบนะคะ ก่อนที่จะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรนะคะในเรื่องของการเงินขอให้คุณหยุด คิดและไตร่ตรองให้ดีก่อน หาข้อมูลนะคะเตรียมความพร้อม พร้อมจริงๆเราค่อยลงทุนไม่ต้องรีบนะคะหยุดดูสถานการณ์ นะคะให้ดีก่อนเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนนะคะ ดูว่ามันเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่นะคะอะไรที่มันขาดไปคิดไตร่ตรองเนาะ เราพร้อมจริงๆเราค่อยลงมือค่อยทำนะคะในเรื่องของการเงิน อือหือ มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายจากคนรอบตัวเนาะที่เข้ามานะคะค่าใช้จ่ายจากคนอื่นค่าใช้จ่ายจากความอยากได้อยากมีของตัวเองนี่แหละนะคะ แต่ถามว่าการเงินมีมันก็มีเข้ามาให้จ่ายเนาะมันก็มีเงินเข้า การเงินมันก็จะดูมั่นคงขึ้นแหละเพราะว่าการงานมันก้าวหน้าขึ้นการเงินมันก็โอเคขึ้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆค่าใช้จ่ายจากคนอื่นเนาะคะแล้วก็ความ ที่อารมณ์ของคุณมันเยอะจริงๆในเรื่องของการอยากใช้เงินเนี่ยเนาะอาจจะมาถึงการเข้าสังคมหรืออะไรก็ได้นะคะ เนาะมันอาจจะทำให้การเงินไม่ราบรื่นได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้คิดใคร่ครวญก่อนใช้เงินเท่านั้นเอง นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภสำหรับชาวราศีเมษค่ะ โชคลาภยังไม่มีเนาะยังติดยังขัดยัง <laughs> ไปทำบุญนะคะแนะนำให้ไปทำบุญ นะคะ ไปปล่อยสัตว์ก็ได้นะคะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะดูเหมือนกับว่ายังมี เรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรอย่างนั้นอยู่ก็ได้นะคะ บุญมีแต่กรรมบังอย่างนั้นนะมันยังติดมันยังขัดอะนะคะ เพิ่มทำบุญเพิ่มเสริมดวงเนาะ นะคะ ปล่อยเขาเรียกว่าไถ่ชีวิตปล่อยชีวิตอย่างนั้นก็ได้เนาะ ค่ะโอเคเรามาดูเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ โดดเด่นนะว่าจะมีคนที่ถูกใจเข้ามานะคะนะจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่ว่า <coughs> เรื่องของความรักเนาะของคนโสด เขาเรียกว่า คุณยัง นะคะ ยังรู้สึกกังวลหรือเครียดก็ได้เนาะ มันมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ เลยทำให้เขาเรียกว่า เรียกว่ากลัวก็ได้นะ วิตกกังวลและยังกลัวกับการที่คนใหม่จะเข้ามานะคะ เนาะ จริงๆเขาก็เข้ามาค่อนข้างสนับสนุนแล้วก็ถูกใจนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจ อย่างนั้น เข้ามาดูแลเอาใจใส่กันอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีเข้ามาหลายประเภทนะคะ อาจจะมีบางคนก็เข้ามาไม่โอเคก็มีเนาะ เดวิลมันหมายถึงเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วเข้ามา หาคุณอย่างนั้น หรือบางคนก็เข้ามาสนับสนุน support คุณนะคะ แต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอาจจะนะ บางคนเข้ามารู้สึกดีรู้สึกถูกใจเข้ามาสนับสนุน แต่ก็อยู่เขาเรียกว่ามันห่างกันด้วยระยะทางหรือว่าเวลาอย่างนั้นนะเนาะ อาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะคะ ดูว่าอยู่ไกลหรือว่ายังไม่มาเติมเต็มช่องว่างความรักของคุณนั่นเองนะคะ มันมีช่องว่างความรักอยู่ เนาะ บางทีรู้ รู้ รู้สึกเหมือนคุณยังวิตกกังวลและยังอยาก ยังอยากบางท่านดีกว่าเนาะ ยังรักสันโดษยังอยากอยู่กับตัวเองอะนะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครก็ได้ นะคะ แต่สำหรับบางท่านก็ ต้องดูให้ดีนิดนึงเนาะ มันมีเกณฑ์ที่บอกว่าจะมีคนที่มีคู่แล้วเนาะ หรือเข้ามาแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ เดวิลอะ เข้ามาแบบ ลุ่มหลงอะนะคะ ก็มี อือหือ เข้ามาสนับสนุนก็มี ก็ต้องดูให้ดีนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นี่นะ นะคะ จริงๆอ่ะความรักมันดู จะแน่นแฟ้นขึ้นในเดือนนี้นะคะ อือหือ แปดไม้อ่ะ จริงๆยังไงความรักของคู่คุณก็แน่นแฟ้นนะคะ นะคะ เนาะ แต่ว่า ค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าจะมีคนเนาะเข้ามา เข้ามามอบความรักให้คุณเนี่ย แต่ก็เข้ามาไม่ได้หรอกนะคะ มีคนยืนบังยืนขวางอยู่ขนาดนี้ มีคนไม่เห็นด้วยนะคะ มีคนไม่เห็นด้วยกับการที่มีคนเข้ามานั่นเอง นะคะ เข้ามาแบบกระทันหันให้คุณประหลาดใจ เนาะค่ะ แต่ก็มีคนไม่เห็นด้วยอยู่ดี มีคนกันท่าให้อยู่ นะคะ ซึ่งเนาะมันขึ้นว่ามีคนเข้ามาเพราะว่า Devil ไง Devil คือคุณมีคู่อยู่แล้วอะแล้วมีคนเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของความไม่ถูกต้องในเรื่องของความรัก นะคะขอให้คุณหนักแน่น นะคะแปดไม้ขอให้คุณหนักแน่นในเรื่องของความรักนะคะแล้วความรักมันจะยังดีอยู่ เนาะ เขาเรียกว่าจริงๆคนนี้เข้ามามันก็ทำให้มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ นะคะมันเกิดความวิตกกังวลมันมีการ เขาเรียกว่าขัดใจทะเลาะกันอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณหนักแน่นพอจับมือกันแน่นพอนะ ใครเข้ามาทำอะไรความรักของคุณไม่ได้นะคะ อาจจะระวังในเรื่องของการที่เขาเรียกว่า คิดเร็วพูดเร็วนะ ระวังเรื่องคำพูด พูดเร็วพูดแรงพูดตรง พูดเลยคิดก่อนขอเดือนนี้ยังไงขอให้คิดเยอะๆใช้สติเยอะๆนะคะคิดก่อนพูดนั่นเอง โอเคขอให้หนักแน่นเนาะในเรื่องของความรักของคนมีคู่นะคะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพนะคะ ของชาวราศี เมษนะคะ สุขภาพในเดือนเมถุนายนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ อาจจะแบบเรื่องของการวิตกกังวลจนเกินเหตุ ไม่ต้องเครียดมากจนเกินไปเนาะไม่ต้องวิตกจนเกินไป ไพ่อยากเตือนอยากบอกอะไรชาวราศีเมษบ้างคะ อือหือ ท่านก็บอกว่านะ เดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ Temperance เนาะเขาเรียกว่าเสน่ห์มันเข้า ไม่ว่าคนคู่คนมีคู่หรือคนโสดเลยแหละ เสน่ห์มันเข้ามันมีคนเข้ามาจริงๆอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ นะคะขอให้คุณหนักแน่นในคู่รักของคุณ นะคะดูแลใส่ใจกันให้ดีเท่านั้นเอง นะคะ ยังขึ้นให้หนักแน่นในเรื่องของความรัก เนาะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ ก็ ดูให้ดีๆเท่านั้นเองเนาะใครเข้ามาดีหรือไม่ดีนะคะ ค่ะ เรามาดูเรื่องของบทสรุปนะคะบทสรุปของชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง สรุปแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ นะคะบทสรุปก็คือ เนาะให้ระวังเรื่องของอารมณ์จริงๆนะคะ เรื่องของอารมณ์ ใบนี้นะคะ <laughs> อารมณ์มันเหนือเหตุผลในทุกๆเรื่องเนาะ เรื่องการใช้เงินนะคะเรื่องคนที่เข้ามาเนี่ยมันมีหวั่นไหวล่ะ นะคะ เรื่องของอารมณ์เรื่องของคนที่เข้ามาเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการงานทุกเรื่องนะคะขอให้ มันเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์มันเหนือเหตุผลอะอารมณ์ขึ้นง่ายลงง่ายแปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ อาจจะให้ระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็ขอให้ตัดสินใจอะไรให้ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะเด็ดขาดนะมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จแต่ต้องเด็ดขาดนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเขาก็เรียกว่ามันจะดูมั่นคงขึ้นเนาะ มันจะเริ่มเห็น เงินมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นดีกว่าเพราะว่างานมันดี อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเหนื่อยที่มันหนักมันจะผ่านไปได้นะคะ มันมีโอกาสเข้ามาดีๆเข้ามามันจะผ่านความหนักความเหนื่อยแต่ก็ขอให้คุณเตรียมพร้อมในทุกๆสถานการณ์ทุกๆปัญหานั่นเองนะคะ คุณแก้ไขได้นะแล้วก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะสองถ้วยเนาะ ยังไงก็มีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณทำอะไรมันง่ายขึ้นช่วยให้คุณสะดวกขึ้นเนาะแทนที่จะเหนื่อยจะช้าจะยากก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยคอย support นั่นเองนะคะ โอเคสุดท้ายเราก็ขอให้ใช้สติเยอะๆเนาะ นะคะอย่าใช้อารมณ์โอเคขอบคุณนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่รับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเนาะกด subscribe นะคะกดติดตามให้กุ้งด้วย ขอบคุณมากค่ะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่แอด Kungchae นะคะเครื่องหมาย แอท เค ยู เอ็น จี ซี เอช เอ อี นะคะ ค่าครูสามร้อยสี่สิบเก้าบาทโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ